เอาละครับ วันนี้เราจะมาเปิดตู้สุ่มถังซานอาวุธลับอีก ซึ่งถังซานอาวุธลับเราได้มาแล้ว เราจะไปเอาอาวุธลับ SSR กันวันนี้ เมื่อกี้ไปดูมาแล้ว วันนี้คือวันที่ผมสุ่มครบ 200 ครั้ง แล้วจะได้อาวุธ SSR ไปกันเลยดีกว่า เรามาดูกันว่าเราจะได้ SSR เป็นอะไร
你在紧张什么？
เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ถังซานอาวุธลับ นี่ขึ้นมาเห็นไหมสะสมจำนวนครั้งไปแล้ว 195 ครั้งเหลือ 5 ครั้ง แต่ผมมี 8 ใบ ซึ่งผมจะบวกเพิ่มไปอีก 2 ใบ เพิ่มครบ 10 ปึ๊บ รู้แล้วว่าได้เพิ่มซื้อเพิ่มมา มาดูกัน SSR ขอให้อย่าเป็นไอ้นี้อย่างเดียวแหละ ถ้าออกก็เอาดิ กูลุ้น ปึ๊บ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 มันการันตีแล้วนะครับผมนี่คือการันตีแล้ว โอ้โห อันเดียวด้วย ถ้าซวยเป็นไอ้นี้ กูว่าแล้ว มันโอ้ให้มัน save ไปแล้วรีแบบย้อน save กลับไปเปิดใหม่ได้ไหมเว้ย